ตอนนั้นเราไปพักกับหลวงปู่จันเรียน นะถ้ำสหาย ไปแบบพระเซ่อเซ่อซ่าซ่าอยู่ป่าไม่รู้เรื่องแล้วบอกว่าครูบาอาจารย์ก็ไปหาครูบาอาจารย์ไปกราบครับ กราบเสร็จก็ไปพักอยู่ที่นั่น2 คืน นะ วันแรกไปก็ เราก็ตักอาหารโอ้อาหารเนาะ อยู่ป่ามันไม่ค่อยมีอาหารอุดมสมบูรณ์เด้ นะตักอาหาร กินไม่หมดหรอกทีเนี้ยแต่มันก็เหลือไม่เยอะหรอกแต่มันก็เหลืออยู่เราก็เลยเอาอาหารไปเทโอ้โดนให้ก็สั่น โดนพระเขา ดุว่างั้นเลยฮะ ความหมายของคือพระอยู่ด้วยกันเยอะใช่ไหมล่ะ พระอยู่ด้วยกันเยอะแล้วถ้าเกิดว่าเหลือเนี่ยเหลือเป็นกระสอบเลยนะ ทิ้งอ่ะคนละ คำสองคำเป็นร้อยอ่ะ ข้าวนี้ทิ้งเป็นกระสอบเลยนะทีนี้พระที่นั่นก็เลยกินน้ำล้างบาตร กินหมดแล้วก็เอาน้ำเทลงไปในบาตรแล้วก็ล้างแล้วก็กิน น้ำล้างบาตร วันที่สองมาเราก็เลยลองทำตามดูกินน้ำล้างบาตร ก็เทน้ำลงไป พอกินน้ำล้างบาตรเราเห็นอะไรรู้ไหม สิ่งที่เราเห็นก็คือ ยายแก่ๆกับเด็กคนหนึ่งยืนใส่บาตรอยู่ เด็กก็เกาะแขน น้ำล้างบาตรมันมีซอสเด้ ซอสแม็กกี้ฝาเขียว แล้วก็ไข่ต้ม ปุ๊บข้าวเหนียวนิดหน่อย รสชาติของซอสแม็กกี้ก็ปรากฏเห็นควันจากกองไฟเห็นเตาดำๆ แล้วก็เห็นยายแก่ๆ เราบอกโอ้ อุบายที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนให้เราเห็นรู้จักคุณค่าของอาหาร นะบางทีญาติธรรมที่เขาใส่บาตรเราเนี่ยเขาไม่ได้มีกินนะ เขาไม่ได้มีอะไรมาให้เรา แต่เขาให้เราเนี่ยเพราะเขามีศรัทธาต่อการเกื้อกูลของศาสนาถ้าไม่ได้ศรัทธาในตัวเราเด้ ไม่ได้ศรัทธาในกิเลสของเราเด้ ชาวบ้านเนี่ยศรัทธาใน ผ้าเหลือง นะศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้า ทำให้เราเรียนรู้นะ บางที นะ อุบายต่างๆที่ครูบาอาจารย์ท่านพาทำแนะนำเนี่ยมันก็สะท้อนเห็นใจของตัวเองได้เหมือนกัน